บ่มีแนวเฮ็ดเลย
บ่มีอยู่
เอาปิดน้ำมาดูปิดน้ำมาดูอย่าเบิ่งป๊าดโถรอกว่าเก่าได้เลยนี่เนาะ <laughs> รอขึ้นกว่าเก่าเนาะ เอาเป็นได้ยางมาบ่นะฮะ
ย่างหมด
บ่ได้ใกล้บ่หลัดนี่
สิใกล้ซ้ำคือรถกับมันรำคาญ
รำคาญได้
รำคาญมันกินน้ำ
มันกินน้ำ
มันกินน้ำ
น้ำยังไรสาง
น้ำมัน
น้ำมัน <laughs> โอ้ทุกคนเลยเอาสบายดีไปเท่า
สบายดี
เป็นได้ดีและเป็นไข่หัน
คือเก่าเขาว่าคือเก่า
คือเก่าโอ้ยทุกคนเลยคือเก่า
คือ
เขาบ่ได้คืด เขาก็บ่คืดเจ้าแล้วยันเจ้าหันเลยคืดเขาเนาะ
บ่ใครก็บ่คือเขา
บ่คืดไปได้บ่คืดจะกินเลย
บ่
โอ้ยเท่าแห้งเลยทุกคนมาเท่าเนาะ โผ อย่าว่าเป็นไข่อีกนะฮะซ้อนค่ำฮะ
เป็นใครแล้วนะฉันขำ
อ๋อเป็นไข่เหมือนเนาะไม่เท่าเนาะโอ้คือใส่สังกะสี ใส่สังกะสีเนาะ ผักแล้วทุกคนบัดนี้ มีบกบน้องตุ้ย ใช้กบ
แต่ก็ <laughs> จีบไป
ใช่กบอ้าว
คือเห็นกบตายนะ
โอ้นั่นนั่นนั่นกบ
มันตายได้บ่ล่ะ
มันตายบ่บ่นอนพักผ่อนซื่อๆมั้ย
ก็คือทางเฮากาซี อัปเดตให้ FC ได้เบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะ ก็คือทางสร้างเพิ่นว่าคันว่าเฮ็ดจากผลมาหาผีเพิ่นอยากได้ล้านหนึงทุกคน เพิ่นจะคว้างไม้ยาวเลยเนาะนี่แต่นี่ไปหาเฮือนใหญ่ทุกคน และเพิ่นจะใส่เสาให้สองเสาสามเสาในนี่เนาะหมุงกลางนี่เนาะ เฮาจะย่างแต่ฝุ่นลงมาเลย เพิ่นว่าอยากได้ในราคา1 ล้านกีบทุกคน คันว่าย่อเสาเฮือนนี่ มาปะไว้นี้ทุกคนเนาะมาปะไว้บริเวณนี้เนาะก็คือเฮือนนี่มาปะบริเวณนี้และเฮ็ดคันได้สามคันขึ้น เพิ่นอยากได้2 ล้านกีบทุกคนเนาะ ถือว่าต้นนั้นและโอเคเนาะทุกคนเนาะ โอเคแห้งเนาะก็คือยกเฮือนมาดีกว่าเนาะ เอาทุกคนได้เปิดภาพมากก็อยู่ที่เพื่อนน้องตุ้ยน้องมุยคือเก่าเนาะ ป้าดโถทั้งสร้างเมื่อแล้วบ่สร้างบัดนี้ บ่มีแนวเฮ็ดเลย
บ่มีอยู่
เอาปิดน้ำมาดูปิดน้ำมาดูอย่าเบิ่งป้าดโถรอกว่าเก่าได้เลยนี่เนาะ <laughs> รอขึ้นกว่าเก่าเนาะ เอาเป็นได้ยางมาบ่นะฮะ
ย่างหมด
บ่ได้ใกล้บ่หลัดนี่
สิใกล้ซ้ำคือรถกับมันรำคาญ
รำคาญได้
รำคาญมันกินน้ำ
มันกินน้ำ
มันกินน้ำ
น้ำยังไรสาง
น้ำมัน
น้ำมัน <laughs> โอ้ ลำบากเนาะ
บ่แม่นเอาถาบ่แม่นนะ
อ่านถามในบ่แม่นว่าเว้าเนาะ
เด้อ
ได้จักล้านให้เทือนหลังนี่เจ้าฮะ ตกเจ้า
เพราะว่า
โดย
7 ล้าน
7 ล้าน
7 ล้านยัง6 ล้านเอานะ แล้วก็
เจ้าเอาแล้วจักล้าน
เอาแค่3 ล้าน
เอา3 ล้านแล้วก็ยังจักล้านยังสีเจ้า
ยังสิ
และสร้างไปก่อนให้ได้สัตว์ได้จักล้าน7คือกัน
หกคือกัน เอาคอเจ็ดคอเจ็ดแล้วก็คอสิให้ผู้นี้ฮะคอยจ้างที่ว่าจ้างพิเศษเฉพาะเฮาอ่ะ
อ๋อ
คอยจ้างว่าเวลาคอย คนผู้เดียวนะยามมันเคิก
โดย
แล้วก็เวลาคอยว่างแล้วก็เวลาคอยบ่ได้ไปนี่ว่าให้เพิ่นไป
และผู้หนึ่งให้ได้สันได้จักล้านผู้หน่อยๆฮะ
เพิ่น คอยให้เพิ่น1.5 ล้านบัดนี้สร้างอีกว่าสิให้เติมอีก ล้านหนึ่งเป็น2.5 ล้าน
เพิ่นได้และเงินยัง
เพิ่นได้แต่เงินนำคอยนี่แหละให้เพิ่น1.2 ล้านแหละ
ล้านช่องแหละเนาะ
โดย
ก็ถือว่าโอเคเนาะสางเนาะ
โดย
แม่นทุกคนเลย
แล้วก็ได้ย้อนแล้วอันนี้ก็ได้ย้อนว่าซั่นแหละ
เอา
บ้านนอกเฮาบ่เคยได้เงิน4-5 ล้าน
บ่เคยได้บ่
บ่เคยได้หา
เจ้าอันได้สูงสุดนี่บ่พอเจ้าไปเฮ็ดงานแต่ละมงแต่ละบอนนี่เจ้าได้หลายปานใด
กันว่าไปใกล้อีหลีพูนเฮ็ดเหนือพุ่น ว่ายมันก็ได้แน่แล้วว่าหั่น
ได้เท่าไหร่
บางเทื่อก็ได้10 ปลายกำลัง
10 ปลายต่อลัง
บางเทื่อนะของเฮามันมีครบของเนี่ยนะบ่ได้เช่าของเขา
โดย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 
ว่าตะกี้ว่าสิขึ้นเอาอยู่พุ้น เครื่องนี่เครื่องได้เครื่องนั้นมันซื้อปะอยู่เนื้อพุ่น
ซื้อปะอยู่พุ่นเนาะ
ปะน้ำลูกอยู่พุ่น
โอ้โดยโดยเอามาได้สิเมื่อเนาะ
ครับ โดย
โดยโดยขอบใจหลายๆได้สั่งเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อมันยืนมันยืนมันยืน
โดยโดยโดย โดยทุกคนเพิ่นสิได้เมื่อแล้วบ่มีแนวเฮ็ดทุกคนเลย เฮาก็สิเข้าไปหาทางอัน แม่เพิ่น แม่ตู้ก็ว่าแม่นทุกคนเนาะแม่ตู้น้องตุ้ยน้องมุ้ยเนาะ โอ้ทุกคนเลยเอาสบายดีไปเท่า
สบายดี
เป็นได้ดีและเป็นไข่หัน
คือเก่าเขาว่าคือเก่า
คือเก่าโอ้ยทุกคนเลยคือเก่า
เขาไม่ได้คือ
เขาบ่ได้คิด
ฮะ
เขาก็บ่คิดเจ้าแล้วยันเจ้าหันเลยคิดเขาเนาะ
บ่ใครก็บ่คือเขา
บ่คิดไปได้บ่คิดจะกินเลย
บ่
โอ้ยเฒ่าแห้งเลยทุกคนมาเฒ่าเนาะ
บ่ได้อยาก
ผู้ อย่าว่าเป็นไข่อีกนะฮะซ้อนค่ำฮะ
เป็นใครแล้วนะฉันขำ
อ๋อเป็นไข่เหมือนเนาะไม่เฒ่าเนาะ
โดย
ไปได้ไอ้ต้นแค่ไหนแล้วบ่ไอ้ต้น
ยัง
คือเก่า
คือเก่า
ปา ดเท่าอันตรายขนาดแถวนี้เนาะ
โดย เดี๋ยวกินยาก็คือเก่า
เฮาก็ซื้อตะปูมาทุกคนอย่างละโลเนาะให้เพิ่นมุ่งนำมาด้านแต่เพิ่นยังบ่ดีไข่อยู่เอ้าเอื้อย
โดย
เอาเมื่อเด้อ
โดย
เป็นไข่บ่เนี่ยฮะ
เป็นใคร
ปาดเถอะ ลุกบ่ได้เลย ไปได้ยมย่ายังอยู่ติ
ยัง
ยังเนาะ เฮาก็ซื้ออยู่เมื่อวานนี่ทุกคนแล้วก็ให้เพิ่นไปซักไปอันนั้นเนาะ กับไปไล่เถื่อไล่ที่แหล้วเนาะก็มันก็บ่อยากดีเนาะ
มันไม่ได้
กินมะกล้วยดิบบ่นี่ฮะ ลองเจ็บท้องไหน มากินไหนมา มากินไหนมา บ่ได้หายติ เอา
เอาละ
โอ้ทุกคนเลย ทางแม่เฒ่าก็คือเก่าเนาะ
โดย
อุกใจเลยทุกคนเลย เฮ็ดบ่ได้ก็บ่ดีเนาะแม่เฒ่าเนาะ
โดย
เจ้ากินอยู่บ่ข้าวน้ำทำป้า
ไม่ได้กินข้าว
บ่ได้กินข้าวเนาะ อุกใจเด้ทุกคนเลย อุกใจอุกใจนั่น โอ้เฮ็ดไปช่างอันนี้ฮะ เฮ็ดไปช่างไอ้นี่ฮะ
คือไว้กระพุย
กืนไว้กระพุ้ยโอ้เพิ่นว่าโน่นไว้กระพุ้ยทุกคนเนาะ
ห้องไว้
ห้องไว้ โอ้น้ำได้อยู่ตี้นี่ได้อยู่เนาะ อันนี้จะเป็นน้ำได้เพิ่นทุกคนเลย ใส่ใส่ทุกคน ตอนนี้สิไปเบิ่งบอกบน้องตุ้ยน้องมุยอ้าวสบายดีน้องมุย สบายดีน้องตุ้ย โอ้ในสายบอกบฮะ ไปพาไปเบิ่งนะทุกคนเนาะเฮาก็มากับบ่าวลาสบายดีบ่าวลา
สบายดีเด้อ
โดยโดยโดย
สบายดี
ไปเบิ่งบอกบเพิ่นก็เนาะบ่าวลาเนาะ
โด
เพื่อนซ่านบ้านช่องก็เริ่มสิแล้วแล้วเนาะเธอว่าเริ่มสำเร็จแล้วได้บัดนี้เนาะบ่าวลา ยังอีกบ่ดนก็ได้ขึ้นเนาะน้องตุ้ยเนาะ ปาดเถอะ เป็นไปได้บอกบฮะ เอาขึ้นใส่สังกะสี ใส่สังกะสีเนาะ ถักแล้วทุกคนบัดนี้ มีบ่กบน้องตุ้ย ใช้กบ
ใช้กบ
แต่ก็ <laughs> จีดไป
ใช่กบอ้าว
คือเห็นกบตายนะ
โอ้นั่นๆๆๆกบ
มันตายได้บ่ล่ะ
มันตายบ่บ่นอนพักผ่อนซื่อๆมั้ง อันนี้พี่น้องกบเนาะเฮาสิสู้ให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยหนึงไป เห็น
เออ
เห็นแต่ขาน่ะ นี่เห็นแต่ขานี่พี่น้อง
เออมันหมดหนามเนาะน้องตุ้ยเนาะ อันนี้แมนบ่พาบัตรนะฮะหรือว่าพาต่างหากอันนี้
วัดบลา
อันเดียวกันบ่กับนะหัน
คือบ่อกบเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ตองมันก็ยา มันหลักหลีเนาะจักโต้ทั้งหมดน้องตุ้ยให้ได้เด้ขึ้นแหละ จักโต้ก็
อันนี้ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง
ตัวนั้นแล้ว มันแดดบ่เวลามันจังตาย
แม่นบ่ลาหน่อยว่ามันแดดได้นี่ เด้อ มันบาด เป็นการ สอนชีวิตกบเนาะพี่น้อง
เอาคืนเอาคืนโต้ทีมันตาย
มาปล่อยเอื่อยเนาะ
เอาไปพังตัวหนาเอาไปพังน้อง
ดอกกบคือเป็นหลีเนาะ
แม่นผลิบ่ล่ะ
หลีเป็นสัญชาตญาณของกบเนาะ
จักโตทั้งหมดน้องตุ้ย
ประมาณ30โต
นะหันได้สันยังบ่นะหัน อยู่น้องน้ำหันได
ลายบ่อยู่
นะหันจักโตในน้องน้ำฮะ
ไม่ได้
อืม
ไปพี่น้องเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกบ่อหนึง
มีซองบ่อได้บ่ล่ะ อันนี้กบน้อยกับกบใหญ่เนาะน้องตุ้ยเนาะ
นี่
กบซื้อมาแต่ไสไหนฮะ
กบบ่ล่ะ
กบบ่ลาซื้อมาแต่ไส
ไม่เอาเจาะลุงพูดนะ
อ๋อ เพิ่นซื้อมาปล่อยเนาะทุกคนเนาะ คักแล้ว เอาบ่ต้องมันกะยาเด้ มันขึ้นมาหมดแหละทุกคนเลย ตัวนั้นยังมีบ่อหนึ่งได้ตัวนั้นเนาะ
เนาะ
แดดแล้วทุกคนบัดนี้ จะปลูกผักปลูกหญ้านี่เป็นได้น้องตุ้ยบัดนี้ เป็น
เนาะ
เพราะว่ามันแดดแล้วทุกคนก็ว่าแมนเนาะ อันนั้นบ่อหนึ่งบ่คือติดโซลาร์เซลล์อันนั้นน้องตุ้ย
น่ะเนาะอันปลูกสลักอยู่
โอ้ให้แมงไม้ตกใส่
เนาะ
ไปเบิ่งไป ทุกคน เพิ่นว่าให้แมงไม้ตกใส่นะหันมันจังสะดวกสบายเนาะเวลาไต่ฟืนไต่ไฟ ให้กบกินก็ว่าแมนทุกคนเลย บรรยากาศก็แดดแดดเนาะน้องตุ้ยเนาะ
เนาะ
ยังอีกบ่ด้นทุกคนอันนี้ก็คือเดือน 11 แล้วก็ว่าแมนเดือน 10 สิเข้าเดือน 11 แล้วเนาะ หลังจากพ้นเช้าตกทุกคนที่ดินในนี้มันก็จะแหนนเนาะและเฮาปลูกผักปลูกหญ้าอาจจะเป็นทุกคน มาละ เห็นอยู่บ่กบนะหัน
เห็นได้บ่สัญญา
อ๋อ
เพิ่นหมดน้ำเนาะ
หมดน้ำ
แม่นแต่ว่าเพิ่นคือสิบ่พูดแล้วล่ะ นี่
เพิ่นใส่โซลาร์เซลล์พร้อมเนาะ
อัปเดตโซลาร์เซลล์ไปเป็นที่เหี่ยมหอยบ่าวสัญญาข้อดีของการมีโซลาร์เซลล์บ่าวสัญญาบรรยายมา
ก็ดีอยู่ได้แมงใหม่จึงบินมาตกนะหันพ่อได้ให้อาหารกบอาหาร กระปูก็ว่าแมน
โอ้ก็คืออันเดียวกับที่บ่าวลาน้อยบรรยายไปก่อนแล้วเนาะ
โดยแมน
คือข้อดีของมันเนาะ เป็นปล่อยในบ่อเลยเนาะอันนี้เนาะ
เป็นช่องบ่อเนาะน้องตุ้ยเนาะ
เนาะ
ไปกลับบัดนี้เนาะ
โดย
แซงไปหาจนจะนับเจ้า
ลงว่านในใด อ๋อจักโต้แหละกบฮะ
ถ้าดับจนมีจะได้นะคะ
โอ้เจ้าลงไปว่านนี่
เนาะ
กบเต็นลาย ลงไปเอายังแหละ
แต่โตเจ้า
โอ้ จับมานี่
เนาะ
ຜັກຫຍ້າຄາຄີງເພິ່ນນີ້ກໍເລີ່ມຂຽວແລ້ວເດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ຍັງປາດຸກ. ໂອ້ ດີແລ້ວບໍ່ ເປັນໄຂ້ເປັນໜາວດີແລ້ວ. ບໍ່ໄດ້ເປັນເນາະ. ຢ່າຕາກແດດຫຼາຍເດີນ້ອງງຽງ. ນີ້ທຸກຄົນ ອັນນີ້ກໍຄືອັນສວນຜັກສວນໝີ່ຂອງເຂົາເຈົ້າເນາະ ຄືປະມານນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ນີ້ ໂອ້ ຕົ້ນໝາກຫຸ່ງກໍງາມເນາະ ນ້ອງຕຸ້ຍ ດຽວນີ້ເນາະ. ຕົ້ນໝາກຫຸ່ງກໍງາມທຸກຄົນ ຂຽວກຸ້ມໆຢູ່. ແຕ່ວ່າຜັກຫຍ້າຄາຄີງນີ້ຈະຫຼາຍທຸກຄົນ ນີ້ຈະເປັນອັນຜັກບົ້ງບໍ່ ນຳມາຫຼັກໆກໍຄືຕົ້ນໝາກຖົ່ວທຸກຄົນ. ເອົາໝາກແລ້ວບໍ່ນ້ອງຕຸ້ຍນະຮະ? ຄືມາໝາກໄວ້ແທ້ໝາກຖົ່ວຮະ? ບໍ່ແມ່ນໝາກຖົ່ວເຄືອບໍ່ນະ? ໝາກຖົ່ວພຸ່ມ. ໂອ້ ແດດແຮງເລີຍທຸກຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ຖືວ່າຊ່າງເມືອເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະທຸກຄົນ. ກໍຄືທາງເຮົາກະຊິອັບເດດໃຫ້ FC ໄດ້ເບິ່ງນຳກັນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍຄືທາງຊ່າງເພິ່ນວ່າ ຄັນວ່າເຮັດຈາກພຸ້ນມາຫາພີ້ ເພິ່ນຢາກໄດ້ລ້ານໜຶ່ງທຸກຄົນ. ເພິ່ນຈະຂວາງໄມ້ຍາວເລີຍເນາະ ນີ້ ແຕ່ນີ້ໄປຫາເຮືອນໃຫຍ່ທຸກຄົນ. ແລະເພິ່ນຈະໃສ່ເສົາໃຫ້ສອງເສົາສາມເສົາໃນນີ້ເນາະ ມຸງກາງນີ້ເນາະ. ເຮົາຈະຍ່າງແຕ່ພຸ້ນລົງມາເລີຍ. ເພິ່ນວ່າຢາກໄດ້ໃນລາຄາ 1 ລ້ານກີບທຸກຄົນ. ຄັນວ່າຍໍເສົາເຮືອນນີ້ມາປະໄວ້ນີ້ທຸກຄົນເນາະ ມາປະໄວ້ບໍລິເວນນີ້ເນາະ ກໍຄືເຮືອນນີ້ມາປະບໍລິເວນນີ້ ແລະເຮັດຄັນໄດສາມຂັ້ນຂຶ້ນ. ເພິ່ນຢາກໄດ້ 2 ລ້ານກີບທຸກຄົນເນາະ. ຖືວ່າໂຕນັ້ນແຫຼະໂອເຄເນາະທຸກຄົນເນາະ ໂອເຄແຮງເນາະ ກໍຄືຍົກເຮືອນມາດີກວ່າເນາະ. ຄືທາງເຮືອນເພິ່ນນີ້ກໍຈະໄດ້ເຮັດເຮືອນໄຟທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າທາງຝານີ້ກໍອາດຈະຍັງບໍ່ມີເທື່ອທຸກຄົນເນາະ. ຄັນວ່າຕົກຍາມຫຼອກຍາມແລ້ງນີ້ ໜ້າຈະມີຝາກະຈາດແຖວຈຸດສຸມເນາະທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ຍັງບໍ່ມີເທື່ອ. ໂອ້ ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງເກົ່າເພິ່ນນີ້ຂາດໝົດແລ້ວທຸກຄົນ ຂາດໝົດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ອັນນັ້ນກໍຈະເປັນເຮືອນໃນຕົ້ນທຸກຄົນເນາະ ກໍຄືທາງເຮົາກໍຊິໄດ້ໃຫ້ຊ່າງຫຼ່ຽມຄືເກົ່າເຮັດເນາະ ເພາະວ່າທາງເຮົາກໍຫາຊ່າງຍາກກໍວ່າແມ່ນທຸກຄົນ. ເຮືອນຊານຂອງເຂົາເຈົ້າເນາະ ປະມານນີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ຈະເປັນເຮືອນເກົ່າແຕ່ພໍ່ແຕ່ແມ່ເພິ່ນຍັງ ເພິ່ນຫຼັງຈາກນັ້ນເພິ່ນເຮັດເຕົາເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພິ່ນກໍເສຍຊີວິດໄປເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ກໍຄືທາງອັນບ້ານນ້ອງຕຸ້ຍກໍພໍໄດ້ແຕ່ສ່ຳນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແອ້ມເທື່ອກໍວ່າແມ່ນເນາະ. ໂອ້ ທຸກຄົນເອີຍ ອັນນີ້ຈະເປັນເຮືອນເກົ່າເນາະ ແຕ່ວ່າເຮືອນໃໝ່ນີ້ເພິ່ນວ່າອອກພັນສາຈັ່ງຊິໄດ້ຂຶ້ນ ອອກພັນສາທຸກຄົນ ພຸ້ນແຫຼະ ອອກພັນສາກໍຍັງອີກບໍ່ດົນ.
วงบ้านเพิ่นใส่ไปที่เหียบหอย อันนี้ก็จะเป็นห้างลิ้นทุกคนห้างลิ้นนี่เพิ่น อัน เว้าง่ายๆทุกคนเพิ่นจะเอาออกและทอแป๊บยาวเนาะ ทอแป๊บยาวหรือว่าทอ CPC 100ทุกคนเนาะนี่ก็คือตัวนี้เนาะ เพิ่นจะได้เอาออกไปก่อนเพิ่นอย่ามันตกมันหัก มันจะลำบากเนาะทุกคนเนาะ ยังอีกบ่ด้นก็อาจจะสำเร็จภารกิจนี่เนาะทุกคนเนาะถือว่าทางเคสของน้องตุ้ยน้องมุ้ย เริ่มสิสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็ว่าแม่นเด้อทุกคน ยังอีกบ่ด้นเนาะ เพราะว่าหลังจากอัน ออกพรรษาปึ๊บนี่เพิ่นก็สิขึ้นเฮือนขึ้นซ่านเนาะ แต่ว่าย่อเฮือนนี่ยังบ่ฮู้ว่าเป็นมื้อใดทุกคน แต่ว่าฮู้ที่แน่ๆในมื้ออื่นนี่จะได้อัน ย่าเฮือนเนาะทางสางเพิ่นจะได้ย่าเฮือนทุกคน ย่าให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นเลยเนาะ ทางนี้ก็น้องมุ้ย เพิ่นอัน ได้น้ำไว้ก็ว่าแม่นเนาะน้องมุ้ยเนาะสบายดีอีกเด้อเทื่อหนึ่งเด้อน้องมุ้ย
สวัสดี
โดย ได้ไว้บ่นี่ฮะ
โดย
น้ำอาบบ่หรือว่าแนวใด
โดย
เพราะว่าเป็นหยังจังว่าน้องมุ้ยอันได้ไว้ทุกคน มันแดดตอนนี้เนาะน้องมุ้ย
โดย
คันตอนค่ำนี่ได้บ่ได้บ่
โดย
ตอนกลางคืนนี่ได้บ่น้ำหรือบ่
บ่
บ่ได้เลย
โดย
เบิ่งดูมันแห้งอยู่บนห้องมุ้ย ทุกคนมันก็แห้งอยู่เลย ก็ถือว่าโอเคทุกคน อันนี้ก็เต็มเนาะน้องมุ้ยเนาะ
โดย
ได้พอได้อาบก็ว่าแมนทุกคนเลย
เอายังตั้งที่ดับห้องน้ำเงี้ย บางเงี้ย
อยู่ห้องน้ำก็ได้บ่น้องมุ้ย
เต็มเจอ
อ๋อน้องเงียงอยู่พุ่นเนาะ น้องเงียงก็จะได้ทั้งห้องน้ำทุกคน เพราะว่าเพิ่น ต่อท่อ CBC หน่อยก็ว่าแมนเนาะนี่ เข้าห้องน้ำแน่เนาะ ยังอีกบ่ด้นทุกคนก็คืออัน ทางรถไทยเขาเจ้าเนาะทางสังเหลี่ยมเพิ่นก็จะได้เอาเมื่อแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นอัน ได้แต่พอแต่แม่ก็ว่าแมนได้ทุกคนเลย ได้แต่พอแต่แม่เนาะก็คือรถไทยเพิ่นจะแก่แต่ช่วง ยุคช่วงอันปี 2000 เนาะทุกคนเนาะ2000หาอันปี 1900 เนาะ900ปลายๆนี่แหละทุกคนยุคนี้อาจจะได้ใช้ดีเนาะแถวอัน บ้านเมืองที่บอนมันเจริญเนาะทุกคนเนาะ บัดเฮ็ดแล้วไปสิแล้วก็ถือว่างามไปที่เหี่ยมหอยทุกคนเนาะ สำเร็จไปที่เหี่ยมหอยเนาะ เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจังได๋ก็ฝากไปติดตามคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้จบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะก็คือทั้งเฮือนน้องตุ้ยน้องมุ้ยกับพุ่นแหละออกพรรษาลาพระเจ้าพุ่นแหละทุกคนเฮาจังสิได้มา คืนเฮือนของน้องเพิ่นก็ว่าแม่นเนาะ เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี